สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ หอมหวานกำลังดีค่ะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเตรียมตัวเนื้อสตรอเบอรี่กุ้งใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ ตัวนี้เขาจะฟิตมาแข็งแล้วนะ เราก็เอาเขาออกมาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ให้เขาคลายความเย็นนะคะ ให้น้ำแข็งที่เกาะสตรอเบอรี่เนี่ยละลายก่อนนะคะ ตัวนี้กุ้งซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ หรือแมคโครก็มีขายนะ เราจะใช้เนื้อสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยกรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาเนื้อสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ ที่เราพักให้เขาคลายความเย็นแล้วนะ เราก็เอามาหั่นค่ะ ขนาดชิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องหั่นเล็กเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปต้มอีกนะคะ ถ้าเราหั่นเขาเล็กเกินไปเนี่ย ตอนต้มเขาอาจจะเละได้นะคะ ก็หั่นไปทั้งหมด ห้าร้อยกรัมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวน้ำกันค่ะ วันนี้นะคะใช้น้ำสะอาดอยู่ที่ สามลิตรค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นนะคะ วันนี้กุ้งใช้ของติฟงนะ สูตรสองค่ะ ใส่เข้าไปอีก สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แค่ใส่ตัวน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นก็กลิ่นหอมมากๆแล้วนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำตาลทรายอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กรัมนะคะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบได้เลยนะคะ สูตรนี้กุ้งจะทำหวานกำลังพอดีนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็คนให้ตัวน้ำตาลทรายนะคะ ละลาย แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวเนื้อสตรอเบอรี่แช่แข็งที่เราหั่นกันเมื่อกี้นะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วเราจะต้มพอให้เขาเดือดนะคะ เดือดแค่หนึ่งรอบก็พอแล้วนะคะ พอเขาเดือดได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟค่ะ พักให้เย็นนะคะ เย็นสนิทแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ขวดกันค่ะสำหรับขวดที่กุ้งใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นขวดขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ขวดนี้กุ้งซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปเลยนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะติดตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ม้วนนี้ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะคะ มีอยู่ ห้าร้อย ดวงนะคะ ก็ติดทำให้ ขวดน้ำของเรานะคะ มีความสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มราคาให้กับน้ำเวลาเราขายได้อีกด้วยนะ แล้วก็ติดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวน้ำสตรอเบอรี่กันค่ะ ทีนี้น้ำสตอเบอรี่ของเราเนี่ยเย็นตัวแล้วนะคะ อันนี้กุ้งพักให้เขาเย็นตัวแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้อีกทีนึงนะ แล้วเราก็มากรอกใส่ขวดแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะกรอกนะคะ กุ้งจะตักตัวเนื้อสตรอเบอรี่ใส่ก่อนนะคะ ก็กะปริมาณนะคะ ให้เท่าๆกัน ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชิ้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าขนาดของเนื้อสตรอเบอรี่ของเพื่อนๆหั่นเล็กหรือว่าใหญ่นะคะ เราก็เฉลี่ยให้เขาได้เท่าๆกันนะคะ พอเราใส่เนื้อสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเทน้ำลงไปเลยค่ะ ก็จะใช้ตัวกรวยตัวนี้นะคะ มาเป็นตัวช่วยในการเทให้ง่ายขึ้นนะคะ เทประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝานะคะ ได้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว สูตรนี้นะคะ เราจะได้ประมาณ สิบสี่ ขวดนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ขนาดขวด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ ก็จะได้ สิบสี่ ขวดด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะ กุ้งแบ่งไปทำบุญครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ กุ้งก็เอามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่แก้ว กินลองกินกับน้ำแข็งดูนะคะ ดูว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะคะ พอเราใส่ตัวน้ำแข็งลงไปนะคะ รสชาติก็หวานกำลังพอดีเลยค่ะ ไม่ได้หวานมากนะคะ สำหรับตัวน้ำสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ เก็บได้ในตู้เย็นก็ประมาณ สามถึงสี่ วันนะ ถ้ามากกว่านี้ตัวเนื้อสตรอเบอรี่อะค่ะ เขาก็จะเพิ่มความหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวน้ำของสตรอเบอรี่ของเราอาจจะมีความหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับความหวานเพื่อนๆก็สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามที่กุ้งบอกไปต้นคลิปได้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูน้ำสตรอเบอรี่ของกุ้งในวันนี้นะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ใครจะทำไว้ทานเองที่บ้านนะคะ หรือทำไว้ขายก็ได้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คลายร้อนในช่วงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ